ทุกคน ช่วงระหว่างที่ผมออกไปจากตรงนี้สักพักนะ
มึงมาลองขอโชคลาภดู
ผมกลับมาดูตรงนี้อีกครั้ง ผมเจอกับสอง
เขาจะให้เรา
คนนะ ไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
มีคุณมีใช้ได้ ทำให้ดีว่า เราต้องเปลี่ยนชีวิตเราดีขึ้นไง
เหมือนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าตรงเนี้ย
เราที่เขา หัวใจเรา ไฟฟ้าเปิด
ผม ก็มาที่ต้นไม้นี้เหมือนกันครับ
มาทำอะไร
เปล่าครับผมแค่จะมานั่งพักตรงนี้ครับ ผมโยนให้ดูเลย
ถอยออกไปเลยนะ
ทุกคนเพราะว่าของดีอยู่ที่ตัวผมนะ
มาแอบดูกูทำอะไรวะ
ผมเพิ่งมาถึงครับพี่ผมไม่ได้แอบดูอะไรครับ
ฮะ
พี่ดูเลยพี่ผมไม่มีอะไรจริงๆ โอเค โอเคก็ทุกคนครับ ได้เจอ คนมาขอโชคลาภเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมเองจะกลับไปที่ที่หนึ่งนะซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่น้ำตกไหลผ่านและที่ตรงนั้นผมเองก็เคย เข้าไปเมืองลับแลด้วยซ้ำนะแต่ที่สำคัญเลยวันนี้ที่ผมจะไปที่ตรงนั้นก็เพราะว่าผมจะไปขอโชคลาภกับต้นไม้แห้งต้นหนึ่งนะเพราะว่าต้นไม้แห้งต้นนั้นเนี่ย เหมือนจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในนั้นนะที่จะคอยให้โชคลาภกับผู้คนที่เข้ามาขอนะผมเองเนี่ยเพิ่งจะได้ยินว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่าเรา เนี่ยไปตั้งนานแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนั้นนะ มีชาวบ้านบางกลุ่มขึ้นไปเนี่ยได้โชคลาภกันมาเยอะแยะเลยนะวันนี้ก็อยากจะขึ้นไปขอโชคลาภมาฝากกับพี่ๆทุกคนด้วยนะโอเคก็ทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็ผมฝากพี่ๆทุกคนกดไปติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดเพจ Facebook ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับทุกคนนะ ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการเดินทางครั้งนี้ และก็โชคลาภมาฝากพี่ๆทุกคนเลยนะครับทุกคนไปเราเดินทางกันเลยดีกว่า นะครับไป let's go ลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางแล้วนะต้องบอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจมากๆที่จะ นำโชคลาภเนี่ยมาฝากกับพี่ๆทุกคนกันเลยนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไรนะวันนี้ก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ย ไปตีกันเอาเองแล้วก็ใช้สตินะครับทุกคน นะผมไม่ได้บังคับนะว่า ต้องซื้อเท่านี้ต้องเท่านี้นะทุกคนก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยพิจารณากันเอานะ เรา สมเหตุสมผลก็พอนะครับ การเดินทางครั้งนี้ก็ถือว่า ขอให้ปลอดภัยนะ เดินทางราบรื่น นะครับ การเดินทางมาคนเดียวเนี่ยก็ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราต้อง ระวังตัวให้มากๆ คนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงนกร้องพอนะ ก็ทุกคนครับอยากให้ทุกพี่ๆทุกคนเนี่ย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะเพราะว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย ต้องเดินทางค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะ แล้วก็ อันตรายมากๆนะครับก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะเห็นใจเราโดยการดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวขอ รีบเดินทางก่อนนะ นกอะไรไม่รู้ร้องแบบ ดังมากเลยสักครู่นะ โอเคทุกคนครับเมื่อสักครู่เนี่ย ผมได้ยินเสียงนกอะไรร้องแบบ ดังแปลกๆนะผมก็เลย เปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยเพราะว่า ผมได้ยินเสียงแบบนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่า จะไม่ปลอดภัยต่อผมหรือเปล่าก็เลย เปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะ ก็ทางนี้อาจจะไกลนิดหนึ่งนะครับทุกคนแต่ก็น่าจะปลอดภัยสำหรับผมนะครับ เสียงน้ำเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะทุกคน เพราะว่าก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางมาเนี่ยผมก็กว่าจะมาเปิดคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ นานเหมือนกัน นะ โอเคทุกคนเดินทางเรื่อยๆเลยตอนนี้รู้สึกว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะก็น่าจะถึงที่ของ ตรงนั้นนะครับ ดูทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมากๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย ขอ รีบเดินทางก่อนแล้วก็จะเริ่มถ่ายดูก็ต่อเมื่อผมใกล้ถึงจุดตรงนั้นนะ โอเคทุกคนไป ไว้พบกันนะครับทุกคนนะ เสียงน้ำนะน่าเป็นน้ำตกนะที่ไหลดังขนาดนี้นะครับทุกคน ไป เดินทางกัน ไว้พบกันนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลนะ และตอนนี้รู้สึกเมื่อยมากๆ เมื่อยขามากๆ เพราะว่าทางนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ย มันขึ้นเนินอย่างเดียวเลยนะ ก็เลยขอพักอยู่บนหินนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะ เพื่อนั่งพักเอาแรงก่อน นะทุกคน ก็ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับ ทุกคนก็จะถึงละนะ จะขอพักนี้สัก สองถึงสาม นาทีก็จะเดินทางต่อ เพราะว่า ถ้าผมเดินไปต่อเนี่ย ผมมีหวังขาลากพื้นแน่ๆเลยนะ ก็ไม่เป็นไร พักตรงนี้เอาแรงสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี เกิดถ้าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมีหวังไปไม่ถึง คงจะ อยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงแน่ ถ้าเราไม่นั่งพักนะครับทุกคน อีกอย่างอากาศก็ร้อนนะ ร้อนมากๆ นี่เส้นทางที่ผมจะไป นะ ทางนี้เลย ตอนนี้เนี่ยที่ผมอยู่ข้างบนเนี่ยก็เป็น ข้างล่างเนี่ยก็เป็นผาน้ำตกที่ไหลมานะ มันสูงมากๆทุกคน ผมเองก็ยังไม่กล้าไปเลย ผมกลัวว่าถ้าผมไปเนี่ยจะพลาดตกลงไปนะ คงจะไม่มีชีวิตอยู่ นะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว ผมจะขอพักนี้เสร็จ แล้วก็จะเริ่มถ่ายให้ดูอีกทีก็ตอนที่ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้ขอพักเอาแรงตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน ก็คิดว่าวันนี้คงจะไม่มี เรื่องอันตรายเข้ามาวุ่นวายผมนะ ผมตั้งใจที่จะ ไม่ให้เจอเรื่องพวกนี้อยู่ละวันนี้นะ แต่ถ้ามันเจอจริงๆผมก็ต้องจัดการนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ไว้พบตอนที่ผมเดินทางต่อนะครับทุกคนนะ ขอพักตรงนี้สักหน่อยหนึ่งก่อน นะครับ โอ้ สบาย เย็น โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากจุดที่ผมนั่งพักมาได้สักพักแล้วนะ ก็คาดว่าตอนนี้เนี่ย ประมาณอีกสักสิบนาที นะ ก็น่าจะถึงจุดที่ ผมกำลังจะไป ตรงนั้นนะครับ อุ้ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมพยายาม รีบ เดินให้ไวที่สุดเพื่อที่จะไปถึงตรงนั้นนะ น่าจะถูกทุกคนนะตอนนี้ น่าจะถูกทางละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สังเกตทางก่อนนี่ทางนี้ โอ้ ทุกคน คนพอจะจำได้แล้วหรือยังถึงจุดตรงนี้ละ นะ แรงมากๆทุกคนตรงนี้ นะ ต้นมะกอกป่าทุกคน ลูกมันนี่ไงลูกมัน ไปทุกคนเดินทางกันต่อ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ย ก็จะขอเข้าไปจุด ตรงนั้นก่อนแล้วก็จะเริ่มถ่ายดูอีกทีนึงนะ ตอนนี้เนี่ยคิดว่าคงจะถึงแล้วแหละนะครับ ก็จะเริ่มถ่ายดูก็ต่อ ถึงทีเดียวเลยนะ อ๋อถึงแล้วนี่ว่าทุกคน คิดว่าจะต้องหยุดคลิป ก่อนนะไม่ต้องละทุกคน ถึงแล้วนะครับตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าที่มันแห้งแล้งมากๆนะ นี่ทุกคน ถึงแล้ว นะครับนี่ที่ผมบอกต้นไม้ต้นนี้เลยนะ ที่มีคนมาขอโชคลาภเราได้นะ ว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยทุกคน มีร่องรอยการตอกตะปูไว้อยู่นะ ผมว่าน่าจะสะกดวิญญาณอะไรไว้สักอย่าง นะ โอเคทุกคนจะขอ ลงไปข้างล่างก่อนนะครับลงไปนั่งพักตรงนั้นสักครู่หนึ่ง นะจะหยุดคลิปตรงนี้ก่อน ให้ลงไปตรงนี้แล้วก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินลงมาถึงตรงนี้แล้วนะซึ่งผมมองดูรอบๆต้นไม้ต้นนี้แล้วเนี่ยผมเองเจอร่องรอยเหมือนมีการถูกฟันถูกอะไรแหลมๆแทงเข้าไปด้วยนะทุกคนเจอไหมเนี่ย ร่องรอยไม่รู้ว่ามีใครมาทำอะไรไม่ดีไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เห็นแล้วเนี่ยก็ดูแบบว่า คนที่ทำไปเนี่ย น่าจะถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่อยู่ในเนี้ย เล่นงานนะ เจออยู่แค่บริเวณนี้นะที่มีร่องรอยกัน เอาอะไรแหลมๆมาแทงเข้าไปนะ นี่ก็เป็นรอยมีดแน่ๆที่ฟันไว้อย่างเงี้ยทุกคน ผมไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร นะครับ ทุกคน ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ มาจากบริเวณข้างหลังผมนู่นเมื่อสักครู่เนี่ย ช่วงระหว่างที่ผมพูดอะนะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอ ดูความปลอดภัยข้างบนก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนลงมาที่นี่เหมือนกันหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยของผมเองเดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับทุกคน ก็จะรอดูสถานการณ์ว่าใครมาทำอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าที่นี่นะโอเคทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคไปเพื่อความปลอดภัยขึ้นข้างบนก่อน นะ ทุกคน ช่วงระหว่างที่ผมออกไปจากตรงนี้สักพักนะ
ผมมาลองขอโชคลาภดู
ผมกลับมาดูตรงนี้อีกครั้งผมเจอกับสอง
เขาจะให้เรา
คนนะไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
มีคุณมีใช้บ้าง
ดู ลักษณะคล้ายๆผู้หญิงนะคนข้างล่างส่วนนี้ก็เป็นผู้ชายทุกคนเห็นไหม
ที่จะอดตายเหรอ ใช้ของใคร
ดูก่อนว่าเขาจะทำอะไรบนต้นไม้นั้นนะ
มันก็ไม่ดีขึ้น
เพราะว่า
เวรกรรมมันตกที่เราวะ
ลักษณะแปลกๆคุยอะไรกันไม่รู้นะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ทุกคน
เรามาขอขมาตอนท่านนี่ดูสิ แต่เขาช่วยเราได้อืม
ดีพวกเขาจะมาขอโชคลาภกันทุกคน
เดี๋ยวกูจะปามีอะไรบ้างไหม
อืม
ไม่ใช่ ทำให้ทิ้งว่า แล้วความพลังชีวิตเราดีขึ้นไง
เฮ้ย เหมือนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าตรงเนี้ย
เราจะเขา เห็นใจเรา เปิดฟ้าเปิดฟ้าสว่าง จะมีกินผมมีสักที คนรวยก็รวยเอาคนจนจนเอาจนลง ขอจงให้ผมผมได้กินได้
เหมือนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออะไรพวกเขาสองคนหรือเปล่า
ลืมตาปาก ก็ยังดี นะ
เห็นพนมมือพนมมือ
มีที่เจ้าแม่ตรงนี้ ที่เห็นใจ ผมกับเมียผมด้วยนะ
อ๋อผมมือ อันนี้งมงายวะทุกคน
แล้วก็ว่ามันมาตรงนี้
ผมว่าไม่เจอผมด้วยซ้ำนะที่ผมมาเนี่ย
เชื่อข้าสิ มันอยู่ไหน ไม่รู้ว่าอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวนะใช่คนดีหรือเปล่าทุกคน
แต่ข้าเชื่อว่าที่นี่มีเรื่อง ศักดิ์สิทธิ์ให้พวกเราได้นับถือกัน อ่ะเชื่อข้าไหม เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยผมมึงใครวะ
สวัสดีครับ
อย่าเข้ามา
ใจเย็นๆก่อนครับ
มึงเป็นใคร
ผม ก็มาที่ต้นไม้นี้เหมือนกันครับ
มาทำอะไร
เปล่าครับผมแค่จะมานั่งพักตรงนี้ครับ
มึงถืออะไรมาวะ
ลุงพี่ครับใจเย็นๆก่อนครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันผมไม่ได้เป็นคนร้ายอะไรครับ ภรรยาเขาไปไหนแล้วไม่รู้นะ
น้องนั่น
พี่ใจเย็นๆก่อนครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน พี่สองคนมาทำอะไรกันครับ
พวกข้าก็มาเดินป่าหาของป่า ไอ้กินน่ะอยู่รอดถูกป่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายพวกพี่สองคนครับ
นายเชื่อได้ไงวะ
ใจเย็นก่อนครับพี่ ค่อยๆพูดค่อยๆจานครับ พี่วาง ไม้ลงก่อนพี่ผม มาดีพี่ผมไม่ได้มาร้าย
เอากระเป๋าออกมีอะไร
ไม่มีอะไรครับพี่อาผมผมโยนให้พี่ดูเลยว่าผมไม่ได้เจตนาคิดร้ายกับพวกพี่ อาพี่ผมโยนให้ดูเลย
ถอยออกไปเลยนะ
ทุกคนเพราะว่าของดีอยู่ที่ตัวผมนะ
มาแอบดูกูทำอะไรวะ
ผมเพิ่งมาถึงครับพี่ผมไม่ได้แอบดูอะไรครับ
ฮะ
พี่ดูเลยพี่ผมไม่มีอะไรจริงๆมีแค่ อุปกรณ์ที่ผมไว้ใช้เดินป่าเท่านั้นครับ
อะไร
เป็นอาหารครับพี่กินได้กินได้
อ๋อ
ผมขอกระเป๋าผมคืนนะพี่
เอาไปเลย
พี่สองคนมาเดินป่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออ
ไม่รู้ว่ามาขอโชคลาภหรือเปล่านะที่ผมเห็นพนมมือพนมมืออะไร นะ โอเค โอเคก็ทุกคนครับ ได้เจอ คนมาขอโชคลาภเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะได้โชคลาภบ้างหรือเปล่านะ
อย่ามายุ่งกับพวกข้านะ
ครับครับครับพี่งั้นเดี๋ยว ผมก็จะขอตัวเดินทางกลับแล้วถ้าพวกพี่อยู่ตรงนี้สองคนเนี่ยผมไม่ยุ่งดีกว่านะ
เราเองมาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะ
ผมก็มาเดินป่าเห็นที่ตรงนี้สวยงามดีผมก็กะว่าจะมานั่งพักตรงนี้สักหน่อยครับพี่
มาขอโชคลาภมาดิ
เอ้า
นี่ขอให้โชคลาภด้วยนะรู้หรือยัง
ใช่เหรอครับพี่
เออดิ
โอ้ ผมรู้แล้วนะจริงๆผมก็ทำตัวแกล้งไม่รู้นั่นแหละทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มาถึงก่อนเขาเนาะ โอเคพี่งั้นพี่ก็ขอโชคลาภตาม สบายเลยพี่เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนพี่
เออ
ได้โชคลาภก็บอกผมบ้างนะพี่
เรื่องอะไรต้องบอกเจ้าล่ะฮะ
ผมก็อยากได้โชคลาภแบบพวกพี่ๆบ้าง
ไปไปไปเองไปเลย
ได้ได้เลยพี่โอเคทุกคน ผมขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่านะ
ไปไปไป
เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยสำหรับผมนะครับทุกคน
เออเฮ้ย
โอเคก็ทุกคนครับ
ไปพ้นเลยนะ
วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้โชคลาภมาฝากกับพี่ๆทุกคนนะเพราะว่ามี
แอบดูคนนะ มึงบอกมา
คนอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน
ไป
เขาก็พยายามไล่ผมอย่างเดียวนะโอเคทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ